คดีแตงโมนิดา ตกลงแล้วเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรอ หรือว่าเป็นการฆาตกรรมอำพราง นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังคงอยู่ในใจของคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ นับตั้งแต่การเสียชีวิตที่เต็มไปด้วยปริศนาของนักแสดงสาวชื่อดัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกหลักฐานและเรื่องราวที่มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ครับ เรื่องราวมันเริ่มขึ้นในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เมื่อมีข่าวออกมาว่าคุณแตงโมนิดาพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็เสียชีวิต ซึ่งเรื่องราวที่ทุกคนได้รับรู้ในตอนแรกเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้ามากๆ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องราวก็เริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ครับ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ทยอยออกมา มันดันเล่าเรื่องคนละม้วนกับเรื่องที่เป็นทางการล่ะ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ที่ทำให้คนทั้งประเทศเกิดความสงสัยครั้งใหญ่เลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องราวฉบับทางการกันก่อน เรื่องนี้มันมาจากคำให้การของเพื่อนอีก 5 คนที่อยู่บนเรือในคืนเกิดเหตุ ซึ่งคำให้การเหล่านี้แหละครับ ที่กลายมาเป็นพื้นฐานของคำตัดสินศาลในครั้งแรก ไทม์ไลน์ที่เรารู้กันในช่วงแรกมันเป็นแบบนี้ครับ 4 ทุ่มคุณแตงโมอยู่บนเรือกับเพื่อนอีก 5 คน ประมาณ4 ทุ่มครึ่งพยานอ้างว่าเธอไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ4 ทุ่ม 34 นาทีตำรวจก็ใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มาชี้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คาดว่าเธอตกลงไปในน้ำ แล้วอีก 2 วันต่อมาก็พบร่างของเธอ ในที่สุดเรื่องก็ไปถึงศาลครับ ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมา ตัดสินว่าจำเลยบางคนมีความผิดฐานประมาท แต่ก็ยกฟ้องบางคนไป โดยให้เหตุผลส่วนหนึ่งว่าผู้ตายเองก็มีส่วนในการเสี่ยงภัยด้วย ซึ่งคำตัดสินนี้เนี่ยแทนที่จะทำให้เรื่องมันจบ มันกลับยิ่งทำให้คนเกิดคำถามมากขึ้นไปอีกครับ ใช่ครับ พอเรื่องราวมันออกมาแบบนี้ มันก็เริ่มมีรอยร้าวให้เห็นทันทีเลย ประชาชนเริ่มตั้งคำถามถึงความไม่สมเหตุสมผลของคำให้การต่างๆ ที่ออกมา และนี่คือประโยคสำคัญเลยครับ เป็นแกนหลักของเรื่องราวทั้งหมดที่มาจากฝั่งพยานก็คือคำให้การที่ว่า เธอไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ ทีนี้ทำไมคนถึงไม่เชื่อล่ะครับ อย่างแรกเลยคือ ชุดที่คุณแตงโมใส่ในวันนั้น มันคือชุดบอดี้สูทที่ถอดลำบากมาก 2 คือผลชันสูตรรอบที่2เนี่ยไม่เจอคราบปัสสาวะบนผ้าอนามัยเลย แล้วที่แปลกมากก็คือ คนบนเรือใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะโทรแจ้งเหตุ แถมคำให้การของแต่ละคนก็ยังไม่ค่อยตรงกันอีก แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดด้วย เอาละครับ นอกจากคำให้การที่มันดูแปลกๆแล้วเนี่ย พอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาเท่านั้นแหละ เรื่องเล่าสองเรื่องมันชนกันโครมเลยครับ ความแตกต่างระหว่างข้อสรุปของทางการกับผลตรวจของผู้เชี่ยวชาญอิสระนี่มันชัดเจนมากเลยนะ ตั้งแต่เรื่องบาดแผลที่ต้นขาที่ทางการบอกว่าเกิดจากใบพัดเรือ แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันเป็นแผลเรียบคมเหมือนโดนกรีด หรือสภาพร่างกายที่พบทรายกับโคลนในปอด ซึ่งมันชี้ว่าอาจจะเสียชีวิตในน้ำตื้น ไม่ใช่น้ำลึกอย่างที่เข้าใจกัน โดยเฉพาะเรื่องบาดแผลที่ต้นขานี่เป็นประเด็นใหญ่เลยครับ ทฤษฎีของตำรวจบอกว่ามันเป็นแผลฉีกขาดจากใบพัดเรือ แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคน รวมถึงอาสากู้ภัยที่เห็นศพเป็นคนแรกๆเนี่ย ยืนยันเลยว่าเป็นแผลขอบเรียบคมมาก ซึ่งข้อสรุปสองทางนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นจริงพร้อมกันได้ เรื่องมันไม่ได้จบแค่หลักฐานบนร่างกายนะครับ มันลามไปถึงหลักฐานในโลกดิจิตอลด้วย ซึ่งมันก็มีเรื่องน่าสงสัยเยอะมาก จนผู้เชี่ยวชาญบางคนตั้งข้อสังเกตว่าไทม์ไลน์ที่เล่ามาอาจจะถูกจัดฉากขึ้น มันมีร่องรอยแปลกๆ ในโลกดิจิทัลเต็มไปหมดเลยครับ อย่างแรกเลยคือข้อมูล GPS ของเรือเนี่ย มันไม่ตรงกับคำให้การเรื่องเวลาและสถานที่ แล้วก็มีเรื่องข้อความใน IG ตอน4ทุ่ม21 นาที ที่พบว่าเป็นข้อความเข้าไม่ใช่ข้อความที่คุณแตงโมพิมพ์ออกไปเอง ที่สำคัญกว่านั้นคือ มีการลบแอป IG ออกจากมือถือของคนบนเรือ แล้วก็ยังพบว่าโทรศัพท์ของคุณแตงโมถูกใช้งานหลังจากที่เธอเสียชีวิตไปแล้วด้วย เพราะเรื่องมันมีข้อขัดแย้งเยอะขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยครับ ที่คดีนี้จะถูกยกระดับไปสู่หน่วยงานสืบสวนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ใช่แล้วครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI ก็เข้ามารับช่วงคดีนี้ต่อ แล้วมุมมองในการสืบสวนก็เปลี่ยนไปทันทีเลยครับ จากที่เคยมองว่าเป็นอุบัติเหตุ ก็เปลี่ยนมาเป็นการสืบสวนในประเด็นที่ว่า อาจจะมีการสมรู้ร่วมคิดกันเพื่อทำผิดกฎหมายอาญา ทีนี้ DSI เขาไม่ได้มองแค่คนบนเรือแล้วนะครับ แต่เขามองลึกไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐด้วยตามมาตรา 157 คือสงสัยว่ามีเจ้าหน้าที่คนไหนที่อาจจะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า เรื่องมันใหญ่ขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ แล้วก็มีคำพูดที่น่าตกใจมาก หลุดออกมาจากนายตำรวจระดับสูงเลยครับ ท่านบอกว่าเคยถูกเตือนไม่ให้เข้ามายุ่งกับคดีนี้ แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้มีคนสั่งแน่ นี่คือสิ่งที่ชี้ว่าอาจจะมีความพยายามขัดขวางการสืบสวนมาตั้งแต่แรกๆ แล้วสเกลของเรื่องนี้มันใหญ่แค่ไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ 200 กว่า มีข้อมูลจากแหล่งข่าวอ้างเลยนะครับว่า อาจจะมีเครือข่ายผู้มีอิทธิพลกว่า 200 คนเลยทีเดียว ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพยายามปกปิดความจริงในคดีนี้ ซึ่งในเครือข่ายที่ว่าเนี่ยมีตั้งแต่นักการเมืองตำรวจอัยการไปจนถึงคนดังและทนายความเลยครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันก็เลยพาเรามาถึงจุดที่คดีนี้ไม่ได้เป็นแค่คดีคดีหนึ่งอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของกระบวนการยุติธรรมไทยไปแล้วครับ ถึงตอนนี้การสืบสวนของ DSI ก็ยังเดินหน้าอยู่นะครับ แม้ว่าคดีแรกในชั้นศาลจะจบไปแล้ว แต่เรื่องราวที่ใหญ่กว่านั้นมันยังไม่จบ โดยเฉพาะเมื่อมีข้อมูลใหม่ๆ เข้ามาตลอดจากพยานปากสำคัญคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจกลับคำให้การเพราะกลัวเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง ท้ายที่สุดแล้ว คดีแตงโมนิดาก็ทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้กับสังคมไทยเลยครับว่า เมื่อหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กับเรื่องเล่าอย่างเป็นทางการ มันสวนทางกันขนาดนี้ กระบวนการยุติธรรมของเราจะเลือกเดินไปทางไหน และนี่ก็ไม่ใช่แค่การค้นหาความจริงว่า คนคนหนึ่งเสียชีวิตได้อย่างไรอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือการพิสูจน์ความน่าเชื่อถือ ความซื่อตรงของระบบยุติธรรมของทั้งประเทศเลยทีเดียว